ค่ะร้านพูลลูนยางแตกนะคะ มาอัปเดตนะคะล้อมือสองทั้งหมดเลยนะคะ รอบนี้นะคะ มีล้อหยดน้ำนะคะ หลักพันเข้าหนึ่งชุดนะคะ ดี วัน เอฟ ซี นะคะล้องานเลนโซ่นะคะนี่ค่ะ ราคาหลักพันเท่านั้นเลยค่ะ เอส เอส อาร์ ล้อมือสองนะคะ ยางปียี่สิบสองนะคะ ตุ่มหน้ายางยังติดนะคะ ราคาเบาๆเท่านั้นเลยค่ะ การยก เอส ยู วี นะคะ เป็นล้องานโปรแม็กค่ะ ราคาถูกแน่นอนนะคะแม็กเวลราคาหลักพันเท่านั้นเลยนะคะ ล้อเลนโซ่นะคะ ยางสวยๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ มาที่ชุดแรกเลยนะคะ เป็นล้อหยดน้ำนะคะ เป็นแม็กหยดน้ำงานเลนโซ่ค่ะ ยางปี ยี่สิบ นะคะ สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ เป็นยางปี ยี่สิบ ค่ะ เป็นล้องานเลนโซ่นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยค่ะนะคะ เป็นล้อออฟโรดขอบ สิบหก นะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ นี่เลยนะคะ ดอกยางนะคะ ยางปี ยี่สิบ นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะออฟโรดสายลุยนะคะ มีแค่หนึ่งชุดเท่านั้นนะคะ รอบนี้นะคะ มีแค่หนึ่งชุดเท่านั้นเลย ล้อแม็กวันงานเลนโซ่ค่ะ ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทเลยค่ะ นะคะ แล้วก็มีล้อ ดี วัน เอฟ ซี นะคะ เป็นล้องานเลนโซ่ค่ะ ออฟลึกๆแบบนี้เลยนะคะ ล้องานเลนโซ่เลยนะคะ ออฟลึกๆเงาเงาล้อเงากริบเลยนะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ ปี ยี่สิบ ค่ะนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเลยค่ะนะคะ ยางก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ยางก็จะเป็นตีแถมไปนะคะ แต่ได้เป็นล้อ ดี วัน เอฟ ซี นะคะ เป็นล้องานเลนโซ่ค่ะ ยางดีเซนติยางไทย สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ปี ยี่สิบ นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะนะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ ล้องานเลนโซ่ค่ะ นะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ แม็กเวลออฟลึกออฟกะละมังนะคะ แม็กเวลชุดนี้ค่ะ เป็นแม็กเวลออฟลึกออฟกะละมังล้อเงาเงาเลยนะคะ นี่ค่ะออฟลึกๆล้อเงาล้อเงากริบเลยนะคะ ล้อยางสวยเลยค่ะ ยางดีเซนติยางไทย สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ปี ยี่สิบ นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางแน่นๆเลยนะคะแม็กเวลล้อเงากริบเลยนะคะ ดอกยางแน่นๆแบบนี้ใส่รถกระบะหกรูตัวสูงนะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทเลยค่ะนะคะ แล้วก็มีล้อ เอส เอส อาร์ ค่ะ ชุดนี้ Max เอส เอส อาร์ กว้าง แปดจุดห้าสี่ วงค่ะนะคะ Max เอส เอส อาร์ กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกนะคะ ชุดนี้นะคะ สเปคใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นออกจากตัวรถนะคะ เป็นสีเทากันนะคะ ยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ ตุ่มหน้ายางยังติดนะคะ ชุดนี้นะคะ ใครหาสายหก ใส่แล้วล้อไม่ล้น ล้อไม่ยื่นแน่นอนนะคะ ล้อไม่ล้นไม่ยื่นแน่นอนค่ะ ยาง สองสามห้า สี่ห้าสิบแปด สองสี่ห้า สี่ห้าสิบแปด นะคะ สเปคเทพๆเลยค่ะนะคะ ดอกยางแน่นๆ เหมือนเบิกล้อใหม่ยางใหม่นะคะ ชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ ห หมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ นี่เลยนะคะ ดอกยางคือเหมือนเบิกใหม่ล้อสวยกิ๊บเหมือนเบิกล้อใหม่เลยนะคะ ตุ่มหน้ายางยังติดนะคะ นี่นะคะ ตุ่มหน้ายางยังติดค่ะ ชุดนี้การันตีความใหม่นะคะ เหมือนใหม่มาก เอาไปราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ ราคานี้นานๆเข้าทีนะคะ ราคานี้นานๆจะเจอทีเลยนะคะ ได้มา ขายให้ถูกๆเลยค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ ใครหาสเปคไม่ล้นนะคะ ช่วงนี้หาสายหุบกันนะคะ ต้องจัดเลยนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทใหม่มากค่ะ ชุดนี้นะคะเป็นล้อก้านยก เอส ยู วี นะคะ เป็นล้องานโปรแม็กค่ะ นี่เลยนะคะ นี่ค่ะนะคะ เป็นล้องานโปรแม็กนะคะ เอาไปราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ ยางดีเซนติยางไทย สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ปี สิบเก้า เป็นล้องานนะคะ เป็นแม็กงานโปรแม็กนะคะ นี่ค่ะ งานโปรแม็กนะคะ เอาไป หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยค่ะ ได้ล้องานโปรแม็กไปใช้นะคะ นี่ค่ะ ดอกยางแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ เอาไปราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ ล้องานโปรแม็กค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีล้อ ซี อี ยี่สิบแปด ค่ะ ชุดนี้นะคะ ล้อสวยๆ ยางสวยๆเลย แม็ก ซี อี ยี่สิบแปด นะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ปี ยี่สิบ นะคะ ล้อสวยยางสวยเลยค่ะ ชุดนี้นะคะ ใส่รถ ห้า รู หนึ่งหนึ่งสี่ นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ แม็ก ซี อี ยี่สิบแปด ใส่รถ ห้า รูนะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ นี่เลยนะคะ ใครสนใจนะคะ อันนี้คือล้อเข้าใหม่วันนี้นะคะ ที่ร้านยังมีให้เลือกอีกหลายลายหลายชุดเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ มาดูมาชมได้นะคะ ที่ร้านพูลูนยางแตกค่ะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะ หรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลองเจ็ดนะคะ จังหวัดปทุมธานีค่ะ หน้าร้านนะคะ รับเทิร์นล้อเดิม ล้อแต่งทุกสภาพนะคะ เทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ต่างจังหวัดนะคะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยค่ะ มีค่าส่งแล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะ นี่เลยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ